สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ไอทีดีมีคำตอบ IT e-learning 24 ชั่วโมงนะคะสำหรับวันนี้นะคะจะมาสรุปประเด็นนะคะที่จะมีผู้ประกันตนนะคะ ถามมาแล้วนะคะว่าทำไมส่งเงินสมทบแล้วไม่ได้คืนนะคะ ทั้งที่อายุครบ 60 ปีแล้วสำหรับผู้ประกันตนมาตรา 40 วันนี้ก็จะมาอธิบายและก็สรุปประเด็นนี้ให้ฟังกันนะคะสำหรับผู้ประกันตนมาตรา 40 ตามที่ทราบกันดีเราจะมีทั้งหมดอยู่ 3 ทางเลือกด้วยกันนะคะ ซึ่งบางท่านก็จะไม่ได้ระบุนะคะว่าเป็นทางเลือกที่ 1 ทางเลือกที่ 2 และทางเลือกที่ 3 แต่จะนับก็คือจะจำได้เฉพาะว่าจ่ายเงินสมทบ ถ้าทางเลือกที่ 1 จะต้องจ่ายเดือนละ 70 บาทนะคะ ส่วนทางเลือกที่ 2 ก็คือจ่ายเดือนละ 100 บาท ส่วนทางเลือกที่ 3 ก็จ่ายเดือนละ 300 บาท แล้วไอการจ่ายเงินสมทบแตกต่างกันทั้ง 3 ทางเลือกนี้ จะมีผลต่อการขอรับเงินคืนไหมนะคะ มีผลแน่ๆนะคะ การที่เราจะขอรับเงินคืนเมื่ออายุครบ 60 ปีนะคะ เราต้องทราบนะคะว่าทางเลือกไหนสามารถขอรับเงินคืนได้ ทางเลือกไหนขอรับเงินคืนไม่ได้นะคะ ทางเลือกที่ 1 ตามที่ทราบกันดีเราจ่าย 70 บาทต่อเดือนนะคะ จะไม่มีเงินสะสมบำเหน็จชราภาพจากรัฐสนับสนุนนะคะ ส่วนทางเลือกที่ 2 จ่ายเดือนละ 100 บาทนะคะ จะมีเงินสะสมชราภาพจากรัฐให้ 50 บาทนะคะ แล้วก็สามารถออมเงินเพิ่มได้สูงสุดเดือนละ 1,000 บาทนะคะ มีการคิดดอกเบี้ยให้ต่อปีนะคะ แล้วก็ทางเลือกที่ 3 จ่าย 300 บาทนะคะ มีเงินสะสมจากรัฐให้ 150 บาทนะคะ แล้วก็สามารถออมเงินได้ 1,000 บาทนะคะ มีการคิดดอกเบี้ยให้ต่อปี ส่งครบ 180 เดือนขึ้นไปก็ได้เงินเพิ่ม 10,000 บาทนะคะ และสิทธินี้จะได้รับเมื่อไหร่นะคะสำหรับผู้ประกันตนมาตรา 40 จะมีสิทธิ์รับเมื่ออายุครบ 60 ปีบริบูรณ์นะคะ จะรับเมื่ออายุครบ 60 65 70 75 ก็ได้นะคะ หรือถึงแก่ความตายสำคัญความเป็นผู้ประกันตนต้องสิ้นสุดลงคือลาออกถึงใช้สิทธิ์ได้นะคะ ในกรณีที่ผู้ประกันตนมาตรา 40 นะคะ บางท่านบอกว่าส่งเงินสมทบไปแล้วทุกเดือนทุกเดือนแต่ไม่ได้ใช้สิทธิ์ ทั้งกรณีประสบอันตรายหรือเจ็บป่วยก็ไม่เคยใช้เลยนะคะ ทุพพลภาพขาดรายได้ก็ไม่เคยใช้ กรณีเสียชีวิตยังไม่ได้ใช้อยู่แล้ว เพราะยังมีชีวิตอยู่นะคะ ก็จะมีอยู่กรณีเดียวที่จะรับเงินคืนเมื่อครบ 60 ปีนะคะ ก็คือกรณีชราภาพ กรณีชราภาพทางเลือกที่ 1 จะไม่มีเงินสะสมจากรัฐ ถ้าเราลาออกไปแล้วไม่ได้ใช้สิทธิ์อะไรเงินสมทบที่ส่งไป ก็จะเข้ากองทุน ของผู้ประกันตนมาตรา 40 นะคะ ก็จะไม่ได้รับเงินคืน ส่วนจะได้รับเงินคืนในรูปแบบของเงินบำเหน็จชราภาพก็เฉพาะสำหรับผู้ประกันตนทางเลือกที่ 2 ที่จ่ายเดือนละ 100 และก็ทางเลือกที่ 3 จ่ายเดือนละ 300 บาทต่อเท่านั้นนะคะ ส่วนกรณีสงเคราะห์บุตรก็เฉพาะทางเลือกที่ 3 นะคะ ซึ่งต้องจ่ายเงินสมทบไม่น้อยกว่า 24 เดือนใน 36 เดือนนะคะ ดังนั้นจากประเด็นที่ถามว่าเป็นผู้ประกันตนมาตรา 40 ทำไมส่งเงินสมทบแล้วไม่ได้คืนทั้งที่อายุครบ 60 ปีแล้วนะคะ ถ้าเราไม่ได้เบิกขอใช้สิทธิ์ทดแทนการขาดรายได้กรณีเจ็บป่วย กรณีทุพพลภาพ กรณีเสียชีวิตนะคะ ก็จะมีกรณีชราภาพกรณีเดียวที่จะได้รับคืนเมื่อครบอายุ 60 ปีนะคะ แต่ทำไมเราถึงไม่ได้คืน เพราะก่อนที่เรายื่นขอรับสิทธิชราภาพเมื่อเราอายุครบ 60 ปีบริบูรณ์ขึ้นไปและลาออกนะคะ เราไม่เคยเป็นผู้ประกันตนมาตรา 40 ทางเลือกที่ 2 ที่จ่ายเดือนละ 100 บาทนะคะ และหรือก็ไม่เคยเป็นผู้ประกันตนมาตรา 40 ทางเลือกที่ 3 จ่ายเดือนละ 300 บาทเลยนะคะ เพราะการจะมีสิทธิ์ได้รับเงินสนับสนุนจากรัฐในรูปแบบของเงินบำเหน็จชราภาพนะคะ จะต้องเป็นผู้ประกันตนมาตรา 40 ทางเลือกที่ 2 และ 3 เท่านั้น ส่วนทางเลือกที่ 1 จะไม่มีเงินสนับสนุนจากรัฐให้นะคะ ดังนั้นก็จะมีผู้ประกันตนที่ยังไม่ทราบข้อมูลจริงๆเนาะว่าส่งเงินสมทบแล้วทำไมถึงยังไม่ได้คืนทั้งที่อายุครบ 60 ปีนะคะ ผู้ประกันตนมาตรา 40 นะคะ ในระหว่างที่ส่งเงินสมทบเราจะสามารถใช้สิทธิ์ทดแทนการขาดรายได้กรณีเจ็บป่วย กรณีทุพพลภาพ กรณีเสียชีวิตนะคะ แล้วก็ กรณีสงเคราะห์บุตรขึ้นอยู่กับเงื่อนไขการจ่ายนะคะ การจ่ายว่าจ่ายเดือนละ 70 บาท เดือนละ 100 เดือนละ 300 บาทนะคะ และต้องจ่ายมาแล้วกี่เดือนถึงใช้สิทธิ์ได้ แต่พอครบ 60 จะใช้สิทธิ์กรณีชราภาพหรือเงินบำเหน็จได้ ต้องจ่ายทางเลือกที่ 2 หรือ 3 เท่านั้น ส่วนถ้าท่านใดแค่จ่ายทางเลือกที่ 1 มาเดือนละ 70 บาท ก็จะไม่ได้รับเงินสมทบคืนนะคะ ทั้งที่อายุ 60 ปีแล้วนี่ก็คือเหตุผลนะคะว่าทำไมถึงไม่ได้เงินสมทบคืนเมื่อครบอายุ 60 ปีแล้วนะคะ จะได้รับคืนก็ต่อเมื่อเป็นผู้ประกันตนมาตรา 40 ทางเลือกที่ 2 และ 3 เท่านั้น ส่วนถ้าท่านใดเป็นผู้ประกันตนทางเลือกที่ 1 ก็จะไม่มีเงินสนับสนุนจากรัฐให้นะคะสำหรับท่านใดที่ต้องการรับบำเหน็จนะคะ เมื่ออายุครบ 60 ปีสำหรับผู้ประกันตนมาตรา 40 ก็ตอนนี้สมัครมาตรา 40 ทางเลือกที่ 1 นะคะ ต้องการรับเงินสนับสนุนจากรัฐเมื่อครบ 60 ปี ก็อาจจะเปลี่ยนแปลงทางเลือกมาเลือกทางเลือกที่ 2 และทางเลือกที่ 3 ขึ้นอยู่กับเราได้นะคะสำหรับวันนี้ก็คงจะสรุปประเด็นนี้ให้ฟังสำหรับผู้ประกันตนที่ยังไม่ทราบข้อมูลจริงๆนะคะ ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ